Eng คล้องจอง สามพันห้าร้อยคำ E P ยี่สิบ Come on babe Robot หุ่นยนต์น้ำวน
หุ่นยนต์
whirlpool wool ขนแกะคนแคระ
คนแก่
dog หลับห้องใต้หลังคาเชื้อรา
ห้องใต้หลังคา บอลู
mold roll ม้วนโซ่ตรวน feather comfort การบูนนูนคันเวส Yo yo Fickle แปรปรวนผันผวน fluctuate fetch อุบายทำนาย foretell pell-mell ยุ่งเหยิงร่าเริง jovial serial ต่อเนื่องเมืองขึ้น colony rupee
แปรปรวน ฟอส อุบาย โฟร์ ยุ่งเหยิง โซเวีย ต่อเนื่อง คอนี่ อาพีม
limb wage
เวส
อ๋ออ๋อ
ซี
commodity สินค้ากำพร้า orphan pander
ออฟเฟน แม่เล้า
ขี้เถ้า
แอช
ash dash กระแทกแบ่งแยก
กระแทก
separate regress ถอยหลังรถถัง
ถอยหลัง
tank
แข้ง
hang ขด
ขด
บด crush yo yo trench ท้องร่อง กลอง drum
ปั๊ม
pump ลูกดิ่งกิ่งไม้
ลูกดิ่ง
branch
บาส
trunk มึนงง
มึนงง
กง cage
เขต
grace งดงามฟันกราม molar cheddar เนยแข็งทะแยง
งดงาม โมลา เนยแข็ง
a bleak yo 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 sojourn พักแรม
อะ พักแรม
fam binder
ไบเดอร์
challenger
คู่แข่ง
แห้งแล้ง arid orchid กล้วยไม้ปืนไกล trigger slender เรียวยาว
แอริ กล้วยไม้ ทิกเกอร์ เรือยาว
round tail jailer
เร็ว ผู้คุม
กระดุม
สะพัด
Yo yo yo.